ได้เวลารีวิวของเล่นจิ๋วที่อัยย์อาโปสะสมมา ของเล่นจิ๋วที่อัยย์อาโปสะสมนะครับ ก็จะมีมากกว่า100ชิ้นเลยครับ แต่วันนี้จะมาให้ดู
ชิ้นแรกก่อน
ชิ้นแรกก่อนนะครับ จะจิ๋วแค่ไหนตามชมกันเลย ของเล่นมากกว่า10ชิ้นอัดอยู่ในนี้ครับ
อุ้ยมันคืออะไรอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเกิน10ชิ้นจริงไหม เปิดออกมา นี่ครับ เกิน10ชิ้นจริง ๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามันคืออะไร ตัวจิ๋ว
น่ารักเนาะ
ๆเล็กมากครับ
เล็กแบบเล็กจริงอ่ะ
มีเสื้อให้ด้วยครับ มันก็จะเป็นเสื้อ แป๊บนะครับ นี่ครับเสื้อ สามารถใส่ให้มันได้ ใส่เข้าไป นี
โอ่
ครั้บใส่เสื้อให้มัน
ยเสื้อโอ้ my god ใส่เสื้อแล้วนะ
ใส่ผมเลยครับ
ใส่ผมด้วยอ่ะ
นี่
น่ารักมากเลยอ่ะ เป็นเป็ดใช่ไหมคะ เป็นใส่เสื้อลูกเป็ดแล้วก็ผมสีแดงอ่ะลองเปลี่ยนทรงผม
เปลี่ยนทรงผมได้ด้วยนี่ครับ เปลี่ยนทรงผม
นี่ โอ้ยน่ารัก แล้วจริงๆเขามีมาหลายตัวมากเลย นี่เห็นไหม ซึ่งแต่ละแบบนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนผม เปลี่ยนชุดได้ทั้งหมดเลย และนอกจากมีตุ๊กตา3ตัวนี้นะเขายังมีอันนี้ให้ด้วย มีอะไรบ้างนะคะ
นี่ครับ มีเป็ด
โอ้โห กี่มิลเนี่ย
เล็กมาก
<laughs> อันนี้เป็ดเหรอ ตอนแรกคุณแม่ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรแอะ
เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกครับ
แล้วก็ เล็กมาก
ยีราฟ
ก่อน โอ้โห เล็กจนโฟกัสยากมาก ยีราฟ ยีราฟนี่น่าจะประมาณ1เซนนิดๆนะคะโอ้โห
ใช่ครับ
น่ารักน่าชัง
หมาสีส้มครับ
โอ้ย มันจิ๋วแบบ โอ้ย น่ารัก ทำไมน่ารักอย่างนี้
น่ารักน่าชัง
น่ารักน่าชังใช่ไหมโอ้ยตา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 ยจิ๋วหลิว
ครับตุ๊กตาหมี
มันจังน่ารักน่าชัง ต้องใช้แว่นขยายในการเล่นของเล่น นอกจากนี้นะ มันยังมีตัวอื่นด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดู มันตู้กดกระชับปองไหม ถ้าแม่จำไม่ผิด
น่าจะใช่ครับ เพราะเหมือนมีรูทางออก
อ่ะ ใช่ เนี่ยให้เพื่อนๆดูดิ
นี่ครับ
โอ้ย นี่เป็นตู้กดกระชับปองนะคะ
แล้วก็มีเหมือนเป็น
เอามอไซค์ มอไซค์ มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ครับ
นี่ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย
นี่ก็คือของจิ๋วอย่างแรกที่ไอสะสม เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูครับ และนี่ก็คือบ้านของเล่นจิ๋วของอัยย์อาโปนะครับ น่ารักมากๆเลย เล็กมากเลยครับ คลิปหน้าอัยย์อาโปจะเอาอะไรมารีวิว อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้อัยย์กับโปก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แล้วอาโปไปไหน
อาโปนั่งเล่นของเล่นอยู่นี่ครับ